สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทีมงานหมอจาเสริมอาชีพ แล้วก็ทีมช่างกินพาร์ทนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเจ้าเครื่องตีวันที่ตัวนี้เราจะเรียกว่าเครื่องพิมพ์วันที่ สองสี่หนึ่ง บี นะคะ หน้าตาเครื่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะใช้พิมพ์วันที่ได้หลายแถวนะคะ ทั่วไปจะอยู่ที่ สาม แถวอยู่ที่เราตั้งค่าค่ะ สามารถตีใส่กล่องบรรจุภัณฑ์ที่เป็นสติกเกอร์ถุงได้หมดเลยนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องพิมพ์วันที่แบบใช้ม้วนหมึกแบบเป็นริบบอนที่เป็นแบบนี้มันจะไม่เลอะมือเนาะมันจะเป็นม้วนแบบนี้ค่ะ ใช้ความร้อนแล้วก็ปั๊มใส่ตรงที่บริเวณที่เราจะตีนะคะ วันนี้ทีมช่างของเราเขากำลังทำให้ดูค่ะ เราจะพิมพ์วันที่ใส่กล่องกล่องเอ่อกล่องบรรจุภัณฑ์นะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องใช้งานง่ายมากเลยนะคะ เราก็อันนี้จะเป็นตัว foot switch จริงๆ เราต้องใช้เท้าเหยียบเนาะ แต่วันนี้เราทำให้ดูอะค่ะ เราใช้ตรงนี้ค่ะกด เนี่ยค่ะ ใช้งานง่ายๆเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราตีเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตีเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ที่เราตั้งว่าเราจะเอาขนาดตัวอักษรอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวใหญ่ตัวเล็กกี่แถว ก็คือทั่วไปเราจะสามารถตีได้สามแถวนะ พอดีว่าตัวนี้บรรจุภัณฑ์ของเราเราจะตีไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ตั้งขนาดนี้ค่ะ ถ้าสนใจก็มาดูเครื่องที่บริษัทกินพาร์ทเฮลท์แคร์ได้